จะเป็นพิธีบวงสรวงละครที่ได้รับความสนใจจากนักข่าวมากที่สุดสมกับเป็นสุดยอดโปรเจกต์ฉลอง 41 ปีช่อง 3 และ 20 ปีค่ายทีวีซีนจริง ๆ ค่ะ เพราะเหล่า Khun Suek หล่อล่ำระดับพระเอกทั้งอั้ม อธิชาติ น็อต วรฤทธิ์ Tui Kiatkamol ใส่ชุดทหารหาญในสมเด็จพระนเรศวรเต็มยศ เรียงแถวเคียงคู่สองนางเอก Ploy Chermann Benz Pornchita ที่แปลงร่างได้สวยเหมือนนางในวรรณคดี จุดธูปไหว้ครูและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาฤกษ์เอาชัย ก่อนเปิดกล้องกับผู้จัดพี่ปิ่นณัฐนันท์พร้อมนักแสดงชั้นครูทั้งศิลปินแห่งชาติอาเอกสรพงษ์อหนิงนิรุตพี่อู๋ ธนากรและอื่นๆอีกเพียบ งานนี้แต่ละคนออกอาการตื่นเต้น เหมือน Khun Suek เป็นละครเรื่องแรกในชีวิตเลยล่ะค่ะ
บอกว่าทีวีทั้งบ้านไม่ได้เสียนะคะ พี่อ้ำเขาไปทำผิวสีแทนมาค่ะ เพื่อการนี้โดยเฉพาะ
เต็มที่มากอ่ะ
เต็มที่
เป็นครั้งแรกที่ไม่ได้เจอน้องพลอย
ใช่ พี่เบนแบบดีใจมาก ๆ เลย ในที่สุด
แล้วนี่ต้องไปรบกับใครครับเนี่ยน้องพลอย
คะ
ต้องไปรบกับ
ก็พี่อ้ำใช้ให้พลอยถือค่ะ คือพลอยเป็นหนึ่งในภรรเมียของพี่อ้ำนะคะ แล้วก็ นะ
อัครเมียใช่ไหมเมียใหญ่พี่มหาเมีย
เจ้าชู้ ชีวิตจริงจะมีหลายเมียไหม
ไม่มีครับ
ดีมาก
พี่ชื่ออะไรนะ
เฮ้ยขันหรือขุน
ขัน
ขัน เรื่องผู้หญิงมันชื่อชอบผู้หญิงคนเดียวกันก็คือน้องพลอย
ใช่ ครับผมเรไรนะฮะ
น้องพลอยครับแต่ว่าน้องสาวเราก็คือเบนซ์เนี่ยมาชอบอ้ำแล้วก็เลยยิ่งแค้นใหญ่ก็เลยจะไปจัดการกับน้องสาวอ้ำอีกที
ซึ่งน้องสาวพี่อ้ำเนี่ยผมก็ชอบก็กลายเป็น
มั่วซั่ว
ลูกโซ่กันไปหมด
พระนเรศวรครับประกาศอิสรภาพจะมาอยู่แต่ช่วงรบครับก็เป็นละครอิงประวัติศาสตร์เรื่องหนึ่งนะครับที่เราอยากจะเชิญชวนนะครับผู้ชมทั้งหลายให้ได้ชมกันนะครับได้เห็นถึงความเสียสละของบรรพบุรุษไทยนะครับก่อนที่เรากว่าที่เราจะมีประเทศไทยได้อยู่กันนะครับติดตามชมนะครับ Khun Suek ครับ